ดู ประโยชน์หรืออานิสงส์ของจิตปกติสิ ถ้าเรามีจิตปกติแล้วมันเป็นทุกข์ไม่ได้ มันอุตส่าห์ ฝึกฝนศึกษาปฏิบัติระบบภาวนาที่ทำจิตให้ปกติกันไว้ให้มากๆเลย มันจะมีอะไรรบกวนจิตได้ยากสบายดีไม่รักไม่โกรธไม่เกลียดไม่กลัวไม่อิจฉาริษยาไม่วิตกกังวลไม่อาลัยอาวรณ์ไม่หวงไม่หึงเหล่านี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งเลวร้ายทั้งนั้นทำให้จิตผิดปกติ แล้วก็เป็นโรคจิตเป็น บ้าและตาย เนี่ยธรรมะมีอยู่อย่างนี้ ต้องรู้เรื่องนี้ต้องศึกษาเรื่องนี้ต้องปฏิบัติเรื่องนี้คือทำให้มันจิตปกติอยู่ตลอดไป อะไรมาทำให้รักก็ไม่รัก อะไรมาทำให้โกรธก็ไม่โกรธ อะไรมาทำให้เกลียดก็ไม่เกลียดอะไรมาทำให้กลัวก็ไม่กลัว จะมาทำให้อะไรก็ไม่ต้องต้องนั้นไม่ต้องวิตกกังวลอะไรอาวรณ์อิจฉาริษยา ยกตัวอย่างอิจฉาริษยาใครลองมีก็สิ อิจฉาริษยาใครอยู่อย่างยิ่งเป็นเจ้าเรือน ร่างกายจะสร้างสารเคมีขึ้นมาชนิดหนึ่งทำให้กระเพาะเป็นโรคกระเพาะแล้วไม่เท่าไรมันต้องตาย แต่ทีนี้มันหายไปได้โดยบังเอิญโดยอะไรก็ตามมันจึงไม่ต้องเป็นถึงขนาดนั้น มันมีธรรมะให้มาก จะป้องกันความผิดปกติแห่งจิต สบายปกติ ไม่รบกวนด้วยความร้อนของกิเลสมันก็เป็นนิพพานมากขึ้นเป็นนิพพานอยู่ เกือบจะตลอดเวลา เรียกว่ามีชีวิตเย็นมีชีวิตเย็นไม่ใช่ชีวิตร้อน มีชีวิตเย็นอยู่เกือบตลอดเวลานั่นแหละเรียกว่าเราอยู่กับพระนิพพาน ชั่วขณะนิพพานน้อยๆนิพพานชั่วขณะนิพพานที่คุ้มครองได้ ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนไม่ต้องเป็นบ้าไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้ละอายแมว ไม่เห็นแมวตัวไหนเป็นโรคประสาทแต่คนเป็นโรคประสาทกันมากในหมู่ที่นั่งอยู่นี่อาจจะมีก็ได้บางคนเป็นโรคประสาท ต้องละอายแมวสิเพราะแมวไม่เป็นโรคประสาทนี่ แมวตัวไหนก็ไม่ได้เป็นโรคประสาทไม่ต้องกินยานอนหลับแมว แต่คนต้องกินยานอนหลับนี่มันน่าละอายแมวอย่างนี้นี่เพราะไม่มีธรรมะอย่างที่ว่า เพราะว่าไม่มีธรรมะที่ทำให้จิตผิดปกติ มันไปเที่ยวทัศนาจรที่ไหนก็ขอให้สังเกตดูแต่ว่าจะพบคนที่มันผิดปกติบ้าบ้าบอบองำงำเงอะเงอะ ถ้ามันเป็นโรคประสาทหรือมันทำอะไรที่ไม่น่าดูไม่น่านั่นอย่าง ลงเขียนอยู่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆนั่นก็เหมือนกันแหละ ท่านไปทัศนาจรนี่ขอให้ได้ศึกษาสิ่งที่เป็นประจักษ์พยานประกอบกับเรื่องเหล่านี้ คือเรื่องที่จิตปกติแล้วจะไม่มีความทุกข์เลย คือมันไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร โดยความเป็นตัวกูของกู เอาละเป็นอันว่าเราได้พูดกัน ถึงเรื่องที่สำคัญที่สุด คือเรื่องที่พึ่ง อัตตทีปาอัตตสรณาอนัญญสรณา เธอทั้งหลายจึงมีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นสรณะ อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเลย ธรรมะทีปาธรรมะสรณาอนัญญทีปาอนัญญสรณา นั่นคือมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะคือมีธรรมะ เป็นสรณะ ธรรมะคือเรื่องของธรรมชาติเราก็รู้ธรรมะเรื่องกฎของธรรมชาติเราก็รู้ ธรรมะเรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเราก็รู้ธรรมะเรื่องผล เกิดมาจากหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเราก็รู้เมื่อเรารู้หมดเราก็ปฏิบัติถูกต้อง นั้นธรรมะก็เกิดขึ้นแก่เรา คือแก่จิตนะใช้คำว่าเราที่หมายถึงแก่จิต จิตนี้ก็หลุดพ้นจากความทุกข์ เรื่องก็จบ ตั้งต้นที่มีความทุกข์แล้วก็ไปจบลงที่ไม่มีความทุกข์หรือสิ้นสุดแห่งความทุกข์เรื่องมันมีเท่านั้น อยู่ด้วยความทุกข์ก็เป็นวัฏสงสารอยู่ทั้งวันทั้งคืน พอไม่มีทุกข์ก็เป็นนิพพาน อยู่ทั้งวันทั้งคืน นิพพานมีที่นี่และเดียวเดี๋ยวนี้ได้ด้วยเหตุนี้ แม้ว่ายังไม่เป็นนิพพานโดยสมบูรณ์ถึงที่สุดก็เป็นนิพพานตัวอย่างนิพพานชิมลองนิพพานชั่วคราว ที่มันคุ้มเรานี่ ถ้าอนุญาตให้พูดหยาบๆก็จะพูดว่าคุ้มกะลาหัวของเรา อยู่ทุกวันทุกคืนไม่ต้องเป็นบ้าไม่ต้องเป็นประสาทไม่ต้องเป็นโรคจิต ด้วยอำนาจของนิพพานน้อยๆนิพพานชั่วขณะเนี่ยมันคุ้มครองเราอยู่ หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้รับประโยชน์จากธรรมะ มีธรรมะคุ้มครอง มีนิพพานน้อยๆของท่านเองคุ้มครอง ดับเสียถึงไฟราคะโทสะโมหะได้เท่าไรก็เป็นนิพพานเท่านั้นแล้วก็คุ้มครอง แล้วก็เป็นสุขอยู่ทุกทิพาราตรี นี่เป็นการเที่ยวไปในทางของธรรมะเที่ยวไปในพระธรรม เที่ยวไปในโลกของพระธรรม มันก็จะได้พบพระธรรมจะได้อยู่ด้วยพระธรรมพระธรรมก็คุ้มครอง อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นสรณะคือมีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นสรณะ การบรรยายนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ท่านทั้งหลายเข้าใจได้เท่าไรก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งอย่างสูงสุดแก่ท่านทั้งหลายมีประมาณเท่านั้น อาตมาขอยุติการบรรยายนี้ลงด้วยความสมควรแก่เวลา ขอให้ท่านได้มีความกล้าหาญในการที่จะปฏิบัติธรรมะนั้นเป็นที่พึ่งแก่ตนสืบต่อไป ขอยุติการบรรยาย